สบายดีทุกคนมาร้านอาหารมื้อนี้ นายเพิ่นพามากินเลี้ยงทุกคน บรรยากาศดีค่ะ ก็ถ่าย นายเพิ่นพามาเลี้ยงข้าวเพิ่น ว้าว มีดอกไม้ สวยงามหลาย โอ้ตรงนี้ตรงนี้ดีมาก ลมมันโล่งอ่ะลมมันพัดแบบดีมากเลยทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายตอนกินเด้อแต่ทุกคนเนาะเกรงใจนายเพิ่น แต่ว่าก็จะถ่ายให้บรรยากาศให้เบิ่งแบบ สถานที่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นายเพิ่นพามาแล้วรู้สึกแบบ โอเคอะทุกคน เพราะมันมีทุ่งนานำเด้ทุ่งนา ทุ่งนา ดีเลย อาจจะบ่ได้ถ่ายยาวเด้อทุกคนเนาะ ว้าว โอ้มีนกด้วย ไปแล้ว ว้าวบรรยากาศอุ่น มาเที่ยวมาเที่ยวจ้า โอ้ เขาเอิ้นต้นหยังน้ออันนี้ แม่นผักชีบ่ <laughs> คล้ายๆผักชีแหมทุกคน ต้นอิหยังวะ คล้ายๆผักชีที่เรากินแม่นบ่วะ คน ต้นงามขนาดต้นงามขนาด ว้าว อากาศดีมากเลย นายเลาสิท่า โอ้โหตรงนี้ยิ่งแบบ สวยงามมาก Oh my god ดอก ตะเวน ว้าว จอ บ๊ายบาย กลับแล้วทุกคนฝนมาพอดี โอเคเนาะ นี่ก็บ่ยาวปานใดแต่ก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนว่า เป็นจั่งใดในบรรยากาศเราก็จะรีบขึ้นรถ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ติดตามเนาะบัวก็บ่ค่อยเอาลงนานๆถึงจะเอาลง